เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้านะคะ จริงๆอะชอบเข้ามาในงานแล้วล่ะ แต่ว่า ไม่ได้ถ่ายนะคะ เข้ามาก็คือหาของกินก่อน หิวจัด ปีนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ คนคือเยอะแล้วที่จอดรถคือไม่พออะทุกคน นี่เป็นไงคนโบกรถน่ารักตะมุตะมิ
เอาได้ที่รถนี้ยังไม่ออกเลยข้างในก็วาง โอเค เอาข้างในก็ออกอันนี้ก็ไอออกนะ
ถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะคะ คนเข้าคนออกเงี้ย เดี๋ยวต้องระวังนะ รถเหยียบฉันนะ ฝั่งนู้นก็คือเต็มนะคะ เหมือนมาปิกนิกอะจริงๆนะ ดูทุกคน <laughs> อันนี้ค่ะ วัดป่ากอตเทนเบิร์กนะคะ หลายปีมากที่ชอบไม่ได้มา เพราะว่าเราติดงาน แต่ว่าปีนี้โชคดีมากนะคะ โชคดีตรงที่ว่าหยุดงานแล้วก็อากาศคือดีนะคะ ไม่ร้อนค่ะทุกคน ข้างในคือของกินเยอะมาก จะบอกว่าบางทีอะชอบไปเห็นหมูปิ้งที่แบบว่าน่ากินนะคะ เราก็ไปว่าขอหมูปิ้ง10ไม้อีลามีคนจองเบิร์แล้วนะคะ คือจอง <laughs> เล่นแบบว่าจองกันแบบคนละ10 20ไม้อย่างนี้เลยอะไม่ได้กินง่ายนะ แต่กับข้าวอร่อย อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ได้กินทุกอย่างนะ แต่ว่าดูสีจากสีสันแล้วคือน่าจะอร่อยทุกอย่าง <laughs> เสียดายที่ไม่ได้ถ่ายคลิปน้องๆอะค่ะ เพราะว่าคลิปน้องๆเต้นอะก็คือน่ารักมากนะคะ อยู่ข้างในคุยไม่ได้ต้องอยู่ข้างนอกนะคะ นี่ แฟนชอกับเพื่อนชอนั่งอยู่ข้างหน้านะคะ ปูเสื่อแล้วเอาเสื่อมาทุกคนเพราะว่าเก้าอี้มันหมดอ่ะ เก้าอี้เต็มนะคะ ไม่มีที่นั่งเพื่อนบอกว่าเอาเสื่อมาด้วยพอดีเลยนะคะ ที่ยังไม่ได้ออกจากบ้านก็เลยเอาเสื่อมานั่งนะคะ แต่ทุกคนก็คือเอาเสื่อมาใครที่มาทุกปีอะเขาจะรู้ว่าถ้าเกิดว่ามางานอะต้องเอาเสื่อมาด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูที่นั่งนะคะ
แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดัง แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  อยากไป หาหมอ มีบ่นอยาแก้เส้นเดา เพื่อการจะทุเลาเพื่อมันเศร้า เดาตามเสียง เพลงได้ยินเสียงเพลงจังหวะโดนใจ ต้องเดาใส่ ชนแอวลันปัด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 
ขอบคุณน้องโอค่ะ
สร้างเป็นตาสัง ผู้ชายสายตาอาจกิน
อ้าว มาดามแดง ฮะ อันนี้เริ่มตาม ที่รักดูตูดให้หน่อยเลือดไหลหยุดไม่หยุดเลยที่รักเอ้ย ไม่รู้ว่าที่รัก ไม่ใช่นางมาส่งแล้วนางก็ไปบ่
นี่ผัวนางนั่งอยู่นี่ ผัวเด็กเด้ห่างกัน10 กว่าปีเด้
ฮะ